เร็ว อยู่ตรงกลางเลย มันอยู่ตรงกลาง เอ้ เนี่ยตรงกลางนะสวย
โอ้เย
โอ้เย่
โอ้เยโอ้เย ย้อนยุคย้อนยุคหน่อย
โอ้เย่โอ้เย่ อาจารย์บอก
แต่ไม่ใช่ไว้อรวน ไว้ทรมาน
นี่ถ้าเกิดมีใครที่กินโอเลมอนแล้วกลับไปก็ข้างหน้าการจะกลับไปแล้ว ย้อนยุคกลับไปได้
จะเอาดิ
เอาใช่ไหมฮะ
เอาดิ
กลับมาแล้วครับเดี๋ยวเบื้องหลังเบื้องหลังครับเบื้องหลัง
เบื้องหลังคือเพื่อน เบื้องหน้าคือกลาง
เบื้องหลังครับ เห็นพี่เขามาตกปลา พี่เขามาตกปลา อันนี้ด้านหน้า อันนี้เป็นกลางสะพานแล้วนะครับ
มาดูอิจฉาแน่เลย
อันนี้เป็นกลางสะพานแล้วนะ เป็นกลางสะพานแม่น้ำท่าจีน ครับ ช่วงกลางสะพานแล้วไป3เลนกลับ3เลน ช่วงนี้เขาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถนนดีครับ
เดี๋ยวสัญญาว่าเสร็จปั๊บจะปั่นไปเมืองกาญ
จัดไป
76 กิโลให้ได้
จัดไปครับจัดไป โอเคอาจารย์ว่าไงครับ76 กิโลสู้ไหม
โอ้
สู้
ไว้โอลวนเราต้องสู้
76 กิโล กับ เดี๋ยวเราไปเอาป้าย กาญจนบุรี นครชัยศรีเขามีป้ายบอก เห็นนะฮะ ตอนนี้เขาเสร็จแล้ว สวย นี่ก็แค่ยังแค่ตีเส้นเนาะ ยังแค่ตีเส้นจราจร เพราะว่าเสร็จหมดแล้วมันจะเป็นทางที่มาจากวัดลานนะครับทางนู้น จากวัดลาน นี่ฮะ ครับ เห็นป้ายข้างหน้าไหมน่ะ ป้ายบอกว่า76 กิโลเห็นป้ายไหม ป้ายอยู่ข้างหน้าน่ะ ซ้ายมือน่ะ นั่นแหละเราไปปักหมุดที่ป้ายแล้วก็วกกลับมาลงตรงนี้ ใช่ไม่ป้ายอยู่ซ้ายมือเฮ้ยอยู่ขวามือครับ ป้ายอยู่ขวามือ ไอ้ป้ายซ้ายนั่นเขาจะบอกว่าป้าย ศูนย์บริการ
ทาง
ทางหลวง1 กิโล ก็คือเลยข้างหน้าเราไปเนี่ยจะมี ร้านค้าปั๊มน้ำมันห้องน้ำเอาไว้บริการ
เรียกว่า stop service
จอดรถจอดอะไรครับระวังรถนะครับรถขึ้นมา ระวังรถครับ เห็นไหมครับจะมีป้ายอยู่ ข้างหน้านู้นจะมีป้ายอยู่ อันนี้ก็จะเป็นรถช่าง นั่นนะครับเขาจะมีป้ายบอก
เทหนามจะเรียกอะไร
ก็นั่นคือเสร็จแล้วก็แบบเดียวกับฝั่งที่เราปั่นเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วก็เทเสร็จแล้ว กับก็ถือว่าหนาพอต้องควรได้มาตรฐานเขานะครับ
ฟุตกว่าแล้วเนี่ย
กับ อาจารย์เราไปตรงป้ายนะถ่ายแค่ป้ายพอแล้ววกกลับ พี่เบิร์ตตามไปเลยเอาป้าย จะมีป้ายบอกระยะทาง เห็นไหมฮะ ข้างหน้าจะมีบอกว่าศูนย์บริการทางหลวง ก็ตรงนี้แหละครับ คือข้างหน้าจะไปแถวบางใหญ่นะครับไปบางใหญ่ ออกไปโน่นไปสิ้นสุดโครงการก็คือบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้วกกลับแล้วครับวกกลับเห็นไหมครับมา